คนไหนซื้อผลไม้ซื้อแอปเปิลซื้ออะไรไปกินดีกว่าค่อยแนะนำเลย กินข้าวไม่เอา เอาลิ้นจี่เหรอเอาลิ้นจี่เหรอ เอากิโลหนึ่งไหม
两百二。
สองร้อยวะ三个一百，
三个。
对，要三个。มันเหมือนไส้อั่วก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่ถูกไหม
回去直接吃，不用蒸哈，谢谢。
来菜哦，
还有我跟你讲，你最明显就是说，比如说你有在喝，你
ข้าวโพดไหม นี่เอาลูกไหนบ้านเราไหม กินกับพริกเกลืออร่อยมากเลยนะคุณนะ
小姐，赶快！
กีวีไหมกีวีไร้ขนอ่ะ สับปะรดไหมผลไม้ที่เขาหั่นไว้ นี่ไง มะม่วง สาลี่ อันนี้มีแตงโมด้วย ไม่เอาสับปะรดเหรอ องุ่น กล้วย มะนาวไหมคนไหนเอามะนาวไปกิน อ๋อสับปะรดไปซื้อสับปะรดกินก็ได้คนไหน ให้นำสับปะรด
来，那个这个拿出去。
ปลากระเบนก็มี ปลาแซลมอน จะอ้วกใช่ไหม
九百一个。
นี่นี่อร่อยกว่านะกินกับพริกเกลือ เปรี้ยว สว่างเลยถ้ากินนะ เอาไหม ฮะ มะนาว ให้นายซื้อมะนาวไปนี่สับปะรดเอาสับปะรดไปก็ได้คนไหน สับปะรด
ไม่เอา
นี่คิดเสื้อนี่ก็ได้ร้อยหนึ่งนะ เอาเสื้อนี่ก็ได้ ลูกไหนบ้านเราอ่ะ
ทำไมนิ่มจัง
นุ่มมากเลย
ก็กินนั่นแหละ เอาพริกเกลือไปด้วยอร่อยอร่อยก็ช่วยได้เยอะกินมะนาวกินอันนี้ อร่อย ชมพู่ไหมน่าจะหวาน